สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นในช่วง จำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้านคำศรีนะครับ วันนี้ก็จะมีบรรยากาศ พร้อมกับ เหล่าจิตอาสาและก็ช่างนะครับ ได้ทำการติดตั้งประตูบุญ บริเวณทางเข้านะครับ ซึ่งสวยงามตามที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธได้ออกแบบเอาไว้นะครับ อันนี้เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ ร่วมใจกันทำถวาย ก็ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในพรรษานี้แน่นอนนะครับ ก็คอยติดตามรับชมกัน ได้ถวายหลวงตาบุญชื่นพร้อมกัน วันนี้มาชมบรรยากาศการสวดมนต์ทำวัดเย็น และการออกโรงทานของญาติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
บ่ร่อง
ฝนเริ่มตั้งเค้าจะตก
อิสังเกรัตนังปานีบ้านผู้เชี่ยจังมาลงท่านหมด
ครับโรงทานวันนี้มีเยอะเยอะนะครับ จาก แม่ผู้ใหญ่หมู่13นะครับทำทุกวันนะครับวันที่ ญาติโยมมาเยอะญาติธรรมเยอะนะครับ
นี่เรามาเอาวันนี้
ครับคึกคักครับโรงทานวันนี้มีของกินเยอะมากนะครับ ข้าวต้มเยอะครับวันนี้ไม่รับรองหมดแน่นอนคนเยอะ คนละไม้คนละมือครับได้ถือกลับบ้านแล้วก็อิ่มแล้วได้ถือกลับบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็มีแตงครับครับ ครับมืออื่น ดินมืออื่นหลวงตาไปเทศบาลผู้ดิน